มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เด้งสามเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตล่อซื้อน้ำส้ม จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งออกมาเปิดเผยเรื่องราวถูกเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตนะคะล่อซื้อน้ำส้มจำนวน ห้าร้อย ขวด ก่อนที่จะโดนถามหาใบอนุญาต พร้อมกับเรียกเงินค่าปรับจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั้น ล่าสุดนะคะ นายระวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตได้มีคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏเป็นข่าวรวม สาม คนออกนอกพื้นที่เกิดเหตุในกรุงเทพ พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน เพื่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ให้เกิดความกระจ่างชัดแก่สังคมค่ะ โดยอธิบดีกรมสรรพสามิตยืนยันนะคะ ไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ออกรังแกประชาชน ไปล่อซื้อในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่กระจายเป็นอันขาด อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กรมสรรพสามิตได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวนะคะ ได้รับการแจ้งเบาะแสจากผู้ประกอบอุตสาหกรรมที่เสียภาษีอย่างถูกต้อง ว่ามีบางโรงงานผลิตเครื่องดื่มที่ไม่ได้มาตรฐาน และไม่ได้เสียภาษีสรรพสามิตจึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบ และได้ดำเนินการให้ผู้ประกอบอุตสาหกรรมเข้าระบบแล้วก็เสียภาษีอย่างถูกต้องจำนวน สี่ ราย โดยรายนี้เป็นรายที่ ห้า ซึ่งพบว่าผลิตเครื่องดื่มไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ได้เสียภาษีสรรพสามิต เจ้าหน้าที่จึงได้ให้คำแนะนำเพื่อให้เข้ามาอยู่ในระบบแล้วก็เสียภาษีสรรพสามิตอย่างถูกต้อง โดยไม่ได้เรียกเก็บค่าปรับจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ